เป็น humoral antibody แต่อันนี้มันในเรื่องของ inflame เนี่ยมันจะ ต้องเกิดอาการหนึ่งบวม
บวม ร้อน แดง
ร้อนใช่ไหมฮะแดงถามว่าทำไมมันบวม ทำไมมันร้อน ทำไมมันแดงก็อธิบายจาก สิ่งเหล่านี้ที่กลไกต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิด แม้กระทั่งการเกิด inflame มากๆอย่างบางคนในผู้ชายที่วัยสัก40 up บางทีคุณไม่เคยรู้เลยว่า คุณ เป็น อะไร prostate
ลูกหมาก
เกิดการอักเสบของ prostate ซึ่งคนเป็นกันเยอะ เพราะว่าปกติแล้ว prostate เนี่ย พออายุ40ขึ้น มันจะโตต่อ ปกติ มันหยุดโตมานะพอ25เนี่ยมันหยุดแล้ว มันหยุดมาพอ40มัน แบ่งตัวต่อฮะ ทีนี้การ grow ของไอ้ prostate gland ตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดความผิดปกติ ในเรื่องของระบบปัสสาวะขึ้นมา บางคนไม่เคยรู้ตัวเลยว่า ตัวเองก็เคยเกิดการอักเสบมา แต่ไม่มีอาการ คุณไปเจออีกทีอ้าว พอทำอัลตราซาวด์มา มีแคลเซียมผลึกแคลเซียมเต็มเลย อันนั้นก็เป็น กลไกในการเกิด inflame มันจะมีการดึงแคลเซียมมาอยู่ ในบริเวณที่เกิดการอักเสบ เยอะ นึกออกไหมอาจารย์จะนึกออกไหมบางที เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาวะที่เป็น ความผิดปกติและร่างกายจะต้องมา ปรับเยียวยาหรือแก้ไขอะไรตรงนั้นเนี่ย มันก็มีกลไกของมัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างกรณีของที่อาจารย์ถามในเม็ดเลือดขาวเนี่ยอธิบายได้ชัดเจน ในกรณีของการหลั่งไอ้ น้ำย่อย จาก acinar cell การหลั่งน้ำย่อยจาก acinar cell ต้องมีการกระตุ้นจาก อาหารต่างๆที่เข้าไปหรือแม้กระทั่งการหลั่งฮอร์โมน จากต่อมไร้ท่อ ใช้พวกนี้ทั้งนั้นนะ ใช้ไอ้ bile transport
แสดงว่าที่เมาส์มันก็มี receptor ของมันครับที่ติดอยู่ด้วย
ผมคิดว่าที่เซลล์ ต้นทางของมันอะเซลล์แม่ของเขาเนี่ยอย่างสมมติอย่าง acinar cell ของตับอ่อน อันนั้นน่ะคงจะมี receptor ที่เซลล์ ว่าจะเกิด กระบวนการให้มีการหลั่งฮอร์โมนการหลั่งเอนไซม์ออกมา ใช่ไหมฮะแต่ลำพังตัวของเขาเองเนี่ยที่กระตุ้นให้เกิดการหลั่งอันนี้ผมไม่แน่ใจ หรือแม้กระทั่ง vesicle ที่ Acetylcholine vesicle ที่มันหลั่งมาเวลาส่ง กระแสประสาท ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีส่วนที่มันเกิด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยนะเวลานั้นเพราะมันอยู่ในเป็น vesicle เล็กๆนะ
มันเป็น exocytosis
ก็คือไม่ว่าจะเป็น endocytosis exocytosis จะรวมเรียก bulk จริงๆอันนี้ก็คือ bulk transport นี่มันอาศัยคุณสมบัติพื้นฐานของ membrane มันคล้ายๆกับการ form micelle นะ ถูกไหมนั่นมันคล้ายๆกับการ form micelle ก็คือเอาส่วนที่ hydrophobic เนี่ย หันเข้าหากันแล้วก็ส่วนที่ interact กับสิ่งแวดล้อมกับส่วนที่ interact กับสารละลายที่มันโอบล้อมอยู่ ลักษณะคล้ายๆการ form micelle ของ การเกิด ปฏิกิริยา ทางพวกเรื่องของไขมัน
แล้วอย่าง pino อย่างเงี้ยครับมันเกิดแบบสเปะสปะนะครับแบบว่าไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าตอนนี้ สารนี้มันจะเอาเข้า
พี่โนใช่ไหม
ก็คือใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจารย์ท่านอื่นมีคอมเมนต์ไหมครับช่วยแลกเปลี่ยนได้ไหมครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพราะว่า มีอาจารย์ท่านถามว่าการเกิด pinocytosis เนี่ย มันเกิดแบบ random ไปเรื่อยๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเอาอะไร
ตาราง อยู่ไหม คือออกได้ไหม เราจะเกิดทำไมไม่เกิด โอเค
ในส่วนของรูปนี้ครับอาจารย์ รูปนี้ก็คือเป็น ภาพสรุปให้อาจารย์ดู พวก facilitated diffusion ซึ่งอันนี้ จะต้องเป็น down electrochemical gradient นะครับจากความเข้มข้น สูงไปต่ำ ส่วนนี้ primary active transport อันนี้เป็น secondary นะ อันนี้เป็น ion channel ส่วนอันนี้เป็น simple diffusion ธรรมดา นะ ซึ่งจากที่อาจารย์เรียนมาตั้งแต่วันแรก มาจนถึงวันนี้เนี่ย อาจารย์จะ ได้ภาพมันค่อยๆใกล้ตัวเราเข้ามามากขึ้น จากชีวโมเลกุล ซึ่ง อยู่ข้างนอกกันเนี่ยนะ เรารับเข้าไป เมื่อเรารับโมเลกุลใหญ่ๆพวกนั้นเข้ามาเนี่ย เราก็ มีการ เปลี่ยนแปลงโมเลกุลเหล่านั้นให้เหมาะสมกับที่ร่างกาย สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด เอาไปใช้นะ อย่างเช่นสัตว์บางชนิด อาจจะไม่ได้ใช้กลูโคส เป็นแหล่งพลังงาน แบคทีเรียบางชนิด มันอาจจะไม่ได้ใช้ คาร์บอนเป็นแหล่งพลังงาน มันอาจจะใช้สารอื่นๆเป็นแหล่งพลังงาน แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลง โดยการเกิดปฏิกิริยาเคมี หลายๆแบบที่เรียนมานะ ให้สารนั้นเนี่ยเหมาะสม ต่อการดูดซึมของเซลล์มันมากที่สุด หลังจากที่มัน เปลี่ยนอยู่ในรูปที่เหมาะสมแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการ transport เข้าสู่เซลล์ ด้วยกระบวนการ transport ต่างๆที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย ยังไงมันก็อยู่ใน วิธีการ ไม่หนีพวกนี้นะฮะ เมื่อมัน transport เข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะเรียนต่อในวันพรุ่งนี้นะฮะ ว่ามันนำสารพวกนี้ ไปสร้างพลังงานยังไง นะฮะ ตรงนั้นอาจารย์ก็จะได้ภาพของค่ายหนึ่งเนี่ย ชัดมากขึ้น ว่า ค่อยๆดึงไปใช้แล้วประเดี๋ยว ไม่ทราบค่ายสองนี่เกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ ระบบต่างๆในร่างกาย เป็นพวก genetic ก็
กับ
ไม่ครับหมายถึงค่ายสองของอาจารย์นะฮะ ใน period ที่สองใน period ที่สองของอาจารย์ที่จะมาใน
Genetic ครับ ใช่ genetic กับ
อันนี้นะครับทีนี้อาจารย์รู้ละ อย่างในค่ายแรกใน phase แรกผมเรียกเป็น phase ดีกว่าเพราะผมเรียกค่ายแล้วอาจารย์งงใน phase แรกเนี่ย อาจารย์จะรู้เกี่ยวกับการนำไปสร้างพลังงาน ใช่ไหมฮะตอนนี้พอ phase ที่2เนี่ย อาจารย์ก็ จะได้รู้เกี่ยวกับมันนำไอ้ พลังงานต่างๆที่ได้มาเนี่ยไปใช้ในการ เกิดอะไรบ้างพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตก็คือการเพิ่มจำนวน อาจารย์ก็จะเรียนเรื่องการ reproduction fertilization genetics อะไรต่างๆการถ่ายทอดลักษณะ จนกระทั่งพออาจารย์รู้หมดแล้วตอนนี้อาจารย์ก็จะมาดู taxonomy ใช่ไหมฮะพออาจารย์มาดู taxonomy เสร็จพอสุดท้ายก็คือ taxonomy ถึง พืชทั้งพืชทั้งสัตว์ แล้วก็เป็นอันจบ ในค่ายหนึ่ง ซึ่งพอค่ายสองก็จะเป็น ดาร์วิน ชุดเดิมของมหาลัยที่เป็นคนสอนใช่ไหมครับ สำหรับเนื้อหาตรงของผมตรงนี้คงจบไว้ที่ตรงนี้นะครับเท่านี้ ในบ่ายนี้นะครับอาจารย์ บ่ายนี้เนี่ยเราจะมี แลบ ซึ่งแลบเนี่ย ไม่ยากครับอาจารย์ เกี่ยวกับ มันก็มี ออสโมซิส แต่มันจะเสียเวลาอาจารย์ มันจะเสียเวลาอาจารย์บางแลบเนี่ยมันใช้เวลา2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นอาจารย์แต่2 ชั่วโมงนี้ไม่ทำอะไรเลยฮะอาจารย์นั่งรออย่างเดียว รอให้มันเกิด ออสโมซิสรอให้มันเกิด dialysis นะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ดูว่า lab direction ตอนบ่ายที่เขาจะแจกเนี่ยมันจะแบ่งเป็น6 lab ย่อยๆแต่มันจะมี2 lab คือผมไม่แน่ใจว่า4หรือ5เดี๋ยวผมต้องไปดูทีอาจารย์ต้องทำเป็นแลบแรก แล้วก็ระหว่างที่อาจารย์รอแลบ2 ชั่วโมงกับ1 ชั่วโมงตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ทำอย่างอื่นได้จะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าถ้าอาจารย์ ทำไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์มาทำแลบที่ใช้เวลามากตอนท้ายอาจารย์จะช้ามาก นะครับ ก็ อาจารย์มีคำถามอะไรถามนอกรอบก็ได้นะครับผมอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ผมขอจบเนื้อหาที่เลคเชอร์ทั้งหมดนะครับไว้ตรงนี้ แล้วก็อาจารย์มีอะไรสงสัยอยากจะถาม เชิญนอกรอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายพบกันที่ ห้องแลบ ไม่ทราบว่าที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ชั้นสี่
เกรงว่าจะจัดแลบไม่ทัน นะฮะต้องขอบ่ายตามเดิมดีที่สุดแล้วครับ
ที่เดิมใช่ไหมพี่ ตรงเนี้ยอาจารย์ตึกตรงข้ามชั้นสี่ที่มันซ้ายมือ
เป็นเปิ้ล